วันนี้นะครับพี่ๆที่มีงบไม่เกิน สามแสน นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E โฉมปี สองพันสิบสอง นะฮะสภาพเดิมแท้ทั้งคันนะครับภายในใหม่มากนะครับพี่ๆนะสังเกตดูพี่ๆโอ้โหสวยจัดเบาะสีครีมนะฮะ clean clean แบบนี้แล้วภายในเดิมๆเลยใครที่ชอบ Toyota Corolla Altis เครื่องทนๆอึดๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะฮะสองแสนกว่าบาทเองนะครับใครสนใจนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะดูในคลิปเต็มได้เลยวันนี้เดี๋ยวพาไปสำรวจกันว่ามีตรงไหนเสียหายบ้างมีตรงไหนเดิมแท้บ้างนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะฮะวันนี้เรามา รับชมกันใครชอบใครสนใจตามดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมแล้วเซลหนวดทอโต้นะฮะ ช่องนี้นะครับช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะก็จะนำรถมือสองนะครับสภาพดีคัดเกรดมาให้พี่ๆคุณผู้ชมนะครับรับชมกันนะฮะพี่ๆที่มีงบตั้งงบไว้นะครับอยากได้รุ่นไหนสีไหนนะครับแจ้งหรือว่าโทรหาผมสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะฮะวันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับรถราคาดีราคาถูกอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะฮะ หนึ่งจุดแปด รุ่น E โฉมหน้าแบนนะฮะปี สองพันสิบสอง ได้ตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไปใช้แล้วราคาไม่เกิน สามแสน เพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ขับ Altis ปี สิบแปด ไม่รถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเปลี่ยนสีนะฮะคันนี้เดิมทุกอย่างสภาพดีมากแล้วเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมเรามาดูคลิปนี้เต็มพร้อมกันเลยนะฮะตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับผมตกแต่งมาเป็นสีดำเป็นโนแบ็กแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับโลโก้สีโครเมียมคมๆเลขทะเบียนนะฮะห้าห้าแปดหกกรุงเทพมหานครนะครับไฟหน้านะครับทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะฮะเดี๋ยวมีก่อนส่งมอบนะครับจะสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทชิดกันแบบนี้พี่ๆนะครับบางๆเลยสีเดิมๆนะฮะแล้วด้านข้างนะครับมีโลโก้เครื่องนะครับ วี วี ที ไอ Dual นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กนะฮะขอบ สิบห้า ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะฮะตัวยางเนี่ยถ้ามันเสื่อมสภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ผ้าบงผ้าเบรกถ้ามันสึกหรอเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับได้เป็นโช้คอัพเดิมนะครับมี mark สีเดิมโรงงานแท้อยู่เลยนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่ร้าวนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับฝาโปร่งเดิมแท้แน่นอนพี่ๆนะครับสันเหลี่ยมตัวฝาโปร่งเนี่ยคมๆเลยนะฮะได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับดูแลรักษามันทนง่ายแน่นอนนะฮะ ตัวไฟอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างไม่แตกไม่ร้าวนะครับไฟเป็นไฟเดิมจากโตโยต้าเลยหน้าแบนเนี่ยค่อนข้างหายากนะพี่ๆนะในราคานี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนแล้วตัวแม็กนะครับไม่มีร่องรอยการเบียดการขูดขอบฟุตบาทมาเลยนะฮะระบบดิสเบรกใช้งานได้ปกตินะครับ สวยงามแบบนี้แล้วกระจกนะฮะได้เดิมแท้จากโตโยต้าไปด้วยนะครับกระจกปั๊มโตโยต้านะนะฮะ ภาษีพรบผมต่อให้ครบนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด กันทรงกันศาสตร์ติดตั้งไปให้เพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องฟิล์มกระจกนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ฟิล์มคันนี้ค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพแล้วแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้จัดการให้ใหม่หมดทั้งสี่บาน มือเปิดนะครับได้มือเปิดกันลงกันรอยมาครบเลยคันนี้นะฮะแล้วมาดูภายในพี่ๆรถ สองแสนสี่ นะฮะภายในยังเนียบเหมือนเลยเหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะ สภาพนี่สวยกริบนะฮะแผงประตูแผงประตูสีครีมนะฮะตรงตามยุคเลยนะฮะในราคานี้นะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไม่บวกเพิ่มนะครับพี่ๆนะบันไดเหยียบขึ้นปั๊มเอาติดสวยๆมาแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะเรามาดูกันตัวน็อตซอกประตูนะครับน็อตเสาบีนะฮะไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับผมตัวแผ่นเพจนะฮะเดิมแท้เลยนะฮะตรงกันกับในสำเนาเล่มเลขโครงเลขเครื่องเลขเฟรมนะฮะปีที่ผลิตนะครับมีบอกชัดเจนนะปี สองพันสิบสอง นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะกระดูกงูเม็ดอาร์คเม็ดสปอตพี่ๆดูได้เลยนะฮะ สวยกริบนะครับ สำหรับคันนี้นะสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผม คันนี้รับประกันได้เลยชดรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะฮะพี่ๆออกรถกับผมไปสบายใจได้เลยมี warranty หลังการขายให้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ขออนุญาตพาชมโครงสร้างก่อนละกันนะครับ พี่ๆดูนะฮะ สองแสนพี่ๆได้รถแบบนี้เอาติดแล้วได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยเหมาะสำหรับการเดินทางไกลเลยนะหรือว่าขับขี่ในเมืองนี่ก็ได้เช่นเดียวกันอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเครื่องเนี่ยไม่จุกจิกงอแงด้วยนะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับโครงสร้างสปอร์ตเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับ รีวิวแบบละเอียดนะฮะเจาะลึกเหมือนเคยนะฮะเหมือนพี่ๆนะครับมารับชมรับชมตัวรถเองที่บริษัทเลยนะครับ นี่มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้สำหรับด้านหลังนะ เอาติดตัว หนึ่งจุดแปด มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะครับด้านบนก็จะเป็นสีเบจเบาะด้านหลังเป็นผ้านะครับนั่งสบายนุ่มแน่นอนเดี๋ยวก่อนส่งมอบจะสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับพี่ๆนะฮะสนใจนะครับเข้ามาลองทดลองขับกันได้นะครับทดลองขับขี่ทดลอง test drive นะฮะกันได้เลยนะครับผมนี่แม็กเดิมๆขอบสิบห้านิ้วนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะที่สำคัญเลยคือออกรถง่ายด้วยนะฮะ ใครที่สนใจอยู่นะครับรีบเลยติดต่อหาผมได้เลยรอยต่อตัวรถเนี่ยเข้มเข้มคมๆแบบนี้พี่ๆแล้วตัวไฟด้านหลังนะครับผมนี่ไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองใช้เป็นไฟเดิมนะฮะ เส้นสายโครเมียมอยู่ครบนะครับไม่เป็นสนิมไม่เป็นตามดนะฮะพี่ๆนะมีโลโก้ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับแบบนี้เลยนะฮะสวยมากรถเดิมทั้งคันเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับพี่ๆนะ เอามานะครับ ฝาท้ายนะครับก็จะเปิดตรงนี้นะฮะ ประมาณตรงนี้นะครับ อ่ะมานะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับสำหรับฝาท้ายนะ มานะครับพื้นที่การใช้สอยการใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากสำหรับ Toyota Altis นะฮะ แผงนะครับบุหนังบุผ้ามาสักหลาดอย่างดีไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะครับและที่สำคัญมียางอะไหล่แม่แรงให้ครบเลยนะฮะดูโครงสร้างของเขาพี่ๆด้านท้ายเนี่ยซีลยางสีเดิมนะสีไข่ไก่แบบนี้เลยนะครับเขาจะมีซีลยางแบบนี้เห็นไหมซีลซิลิโคนสีไข่ไก่นะครับต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะพี่ๆสำหรับรถเดิมแล้วด้านหลังตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยมีลำโพงติดตั้งมาให้อีกสองดอกนะครับอันนี้คือเดิมแท้นะพี่ๆนะโครงสร้างรถสวยมากไม่มีการเบียดการชนด้านท้ายมาเลยนะครับร่องรอยสปอตเม็ดอาร์คหรือว่าตัวน็อตยึดฝาท้ายเนี่ยไม่มีขูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับหรือว่าไม่มีตัว รอยขยับขันไขของน็อตเลยนะฮะสภาพโครงสร้างสวยมากพี่ๆในราคา สองแสนสี่หมื่น พี่ได้นะครับผม Altis หนึ่งจุดแปด ไปขับนะฮะคุ้มแน่นอนนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยสวยเนียนกริบเลยนะฮะปี สองพันสิบสอง แต่ตัวรถยังสภาพเนี้ยบอยู่เลยนะครับใครออกไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้โครงสร้างสวยนะฮะรอยต่อสปอตเม็ดอาร์คนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยค่อนข้างคมแล้วนะครับผม กุญแจนะครับได้เป็นระบบไขเสียบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ และดูตัวแผงประตูนะครับผมมามาให้ดูนะฮะ กระจกเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับออโต้ได้ฝั่งคนขับล็อกรถล็อกกระจก central lock มีให้นะครับ นี่เลยสวยๆพี่ๆนะฮะ ตัวน็อตตัวอะไรไม่เคยขยับนะครับเติมลมยางไนโตรเจนตลอดนะครับ สวยๆแบบนี้ในราคา สองแสน พี่ๆอย่ารอช้านะฮะจริงๆเขามีสองคันนะสีดำกับสีบรอนซ์เงินแต่ว่าสีดำเนี่ย ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาในตัวรถนะ แล้วก็กุญแจนะครับ เขาจะได้เป็นแบบไขเสียบแบบนี้นะฮะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว นะครับผม ก็ ไฟระบบ safety lock นะฮะ แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของนะครับเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะฮะ ตัวกระจกหูช้างเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่ององช่องแอร์เนี่ยเย็นครบปกติแน่นอนนะครับไม่มีเสื่อมสภาพนะ อ่ะมาดูกันนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะคันนี้นะยังเป็นพวงมาลัย power อยู่ปี สองพันสิบสอง นะครับมีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้แบบเข็มแบบนี้เลยนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับน้ำมันเนี่ยโอ้โหอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวผมเติมให้ด้วยนะก่อนออกก่อนปล่อยไปใครอยากได้ส่วนลดใครอยากได้ของแถมนะครับมาคุยกับผมได้เลยเซลล์โนทอโต้นะครับผม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผม ไฟฉุกเฉินติดครบปกตินะครับ เอ เอ็ม วิทยุนะครับใช้งานได้ปกติ
การให้ความ
เนี่ยเครื่องเสียงดีนะครับ
กระบวนการ
เครื่องเสียงดีแน่นอนนะครับพี่ๆนะนี่
ตรงไป
อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะเครื่องเสียงเชื่อมต่อ ดิส เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับจอเดิมๆนะครับนี่คันนี้เครื่องเล่นเสียงเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็แอร์ได้เป็น แอร์ Auto นะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสอง นะครับแต่ได้ แอร์ Auto ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้านะครับปุ่มปรับพัดลมนะฮะเย็นฉ่ำปกติแน่นอนมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับผมเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วยนะฮะถอดทำความสะอาดล้างได้นะสำหรับตัวที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ไว้นะครับเป็น port แบบนี้นะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังมานะครับเกียร์แบบขั้นบันไดเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมมีเกียร์ M เกียร์ต่ำไว้ให้ด้วย เวลาถอยนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์เสียงแจ้งเตือนนะครับเวลาถอยจอดเนาะ นะฮะ มีที่วางแก้วให้นะครับ มีฝาปิดครบเลย เบรกมือนะครับเป็นแบบ manual ใช้งานดูแลรักษาง่ายแน่นอนตัวที่วางแขนพักศอกนะครับก็สามารถเลื่อนปรับพับระดับได้นะครับใช้งานได้จริงนะฮะ คันนี้ สองแสนนี่สภาพครบเลยนะครับนี่กล่องเกิงอะไรมีครบนะฮะสภาพสวยใสแบบนี้นะครับพี่ๆนะคู่มงคู่มือการใช้งานนะครับอยู่ครบเลยใครอยากดูประวัติรถคันนี้ว่าจะเป็นยังไงผมมีให้ดูแน่นอนนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะฮะมีเล่มหมดนะครับใครชอบใครสนใจนะมาซื้อสดได้เลยกับผมนะฮะ เซลล์หนวดทออโต้นะครับส่วนลดของแถมเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะ สวยเดิมทั้งคันไม่ต้องพูดเลยเยอะนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด นะฮะคันนี้สวยจริงนะครับแล้วก็เป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องออปชั่นก็พื้นฐานไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นะนะครับแต่เรามาเน้นนะการใช้งานนะครับผมเรื่องของช่วงล่างเรื่องของห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับรถปี สองพันสิบสอง เนี่ยผมพาไปดูแบบไม่ตัดต่อนะนะฮะ นี่มากันแบบเรียวๆเลยนะครับพี่ๆนะ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับผม เครื่องยนต์เงียบๆแบบนี้นะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่เดินแน่นอนนะครับผมควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะสภาพตัวเครื่องยนต์ยังใสกิ๊บแบบนี้อยู่เลยนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินการทำงานปกตินะฮะคอกรองอากาศสายอะไรต่างๆนะครับหนูไม่มีแทะแน่นอนนะครับแบตเตอรี่นี่ผมเปลี่ยนไฟไปให้หมดแล้วนะฮะซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะครับพี่ดูได้เลยนะฮะรายละเอียดโครงสร้างนะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ น็อตพวกนี้นะฮะต้องไม่มีขยับนะน็อตคานด้านหน้าน็อตคานซ้ายคานขวาเนี่ยนะฮะต้องตรงสวยแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรถเดิมๆนะฮะพัดลมทำงานปกติ ฝาหม้อน้ำนะครับกระปุกเบรก เอ บี เอส นะฮะ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับระบบเนี่ยครบครันแล้วนะฮะฝาโปร่งเดิมแท้นะฮะผมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะครับฝาโปร่งเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับกลมสวยทุกเม็ดนะฮะพี่ๆนะใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะรีบติดต่อหาผมได้เลยศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการใครที่ชอบ Toyota Corolla Altis อยู่นะฮะ ติดต่อมาเลยมีคันเดียวแล้วในตอนนี้นะครับที่บริษัททอโต้ศูนย์หกสี่ด้านล่างได้เลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ